เย็นๆกันไปเรื่อยๆเลยนะฮะเย็นๆกันไปเรื่อยๆแดดก็เริ่มลงตกแล้วตอนนี้
สองสามสี่ห้าทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบทดสอบ
พอได้ไหม
แถวได้เลยนะครับเข้าแถวด้านหลังเลยนะครับ
นาป่าดอนเกียบวงเวงบ่ได้เกลงพิพานที่โอ้จำเสียงจะมีผู้เบากล่อมใจ
จะได้หัวฟัง ไปรักใครง่ายอีกแล้ว เอามีบ่ได้มองและเลยต้องสอดยังแห้ว อย่าอกหักแล้ว
สวัสดีปีใหม่สงกรานต์ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวให้พรตรงนี้ ผมอยู่ตรงนี้เอาละเอาละ
สวัสดีปีใหม่นะพี่ยาน
รับพร อยู่อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวประสานงานกันต้นเดี๋ยวผมที
ติขันโนเนโคโตจตุวังภวสา
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นงานประเพณีสงกรานต์ของวัดตำหรุนะครับส่งน้ำพระกันทุกปีเราจะส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุส่งน้ำหลวงพ่อประกายจำลองส่งน้ำพระสงฆ์สามเณรในอารามวัดตำหรุเราทำบุญมาแล้วห้าวันนะครับตอนเช้าก็มีการทำบุญนะให้กับผู้ที่ล่วงลับ นะมีการถวายสังฆทานอุทิศนะให้กับผู้ไหวมีของดีไซน์วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะของวัดตำหรุส่งน้ำพระนะครับเป็นวันสุดท้ายของทุกปีวันที่สิบเจ็ดนะของทุกปีวัดตำหรุเราก็จะจัดให้มีการนะส่งน้ำพระงานจะเริ่มสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก แล้วก็สิบเจ็ดวันนี้นะเป็นวันสุดท้ายนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับถ้าไม่ได้ไปไหนปีหน้าหรือวันธรรมดานะครับว่ามาปิดทองไหว้พระไหว้หลวงพ่อประกายมงคลไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอารามวัดตำหรุมากมายนะครับปีใหม่นี้ก็ขอคณะกรรมการรวมขอให้ท่านทุกท่านทุกคนนะครับจะทำประกอบที่การใหญ่ขอเจริญเจริญทำอะไรสำเร็จสำเร็จนะคงเฮงตลอดปีดีตลอดชาตินะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยด้วยกันสาธุ